เอาละเพื่อนๆสวัสดีครับสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้เป็นเกมที่มีชื่อว่า Familylife นะครับเป็นเกมประมาณว่า คือจัดการชีวิตของครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะครับอะไรทำนองนั้นนะเพื่อนๆนะ แบบว่าเราสามารถออกความคิดเห็นได้นะครับกับ โอเคตอนที่แล้วนะครับผมก็ทำไปนะครับก็ไฟล์เสียนะเพื่อนๆนะ โอเคตอนนี้นะครับมี ครอบครัวที่ผมเล่นอยู่นะครับชื่อว่าครอบครัวหมื่นศรีนะครับจะมีคุณพ่อนะครับที่น่ารักนะครับชื่อธีรยุทธ์นะครับก็คุณแม่ ที่มีความสุขนะครับชื่อภัทรธิดานะครับจะเรียกว่าภัทธิดาเนาะเพราะว่าจะเรียกง่ายนะเพื่อนๆนะโอเคแล้วก็มี น้องพันนีโอเคมีร่างกายค่อนข้างที่จะอ่อนแอนะครับเป็น นักวิทยาศาสตร์นะครับ การศึกษามหาลัยเคมีอายุ19พระเจ้าเป็นไงไม่ธรรมดานะเพื่อนๆนะแล้วก็ น้องปาโมดนะครับเป็นกำลังเล่นเลยนะเป็นเด็กเด็กน้อยเนาะ โอเคเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะครับว่าครอบครัวนี้นะครับจะมีอะไรเกิดขึ้นนะครับโอเคตอนนี้นะครับในสุขภาพร่างกายของพันนีนะครับก็รู้สึกไม่พอใจกับรูปร่างของเขานะครับนำพฤติกรรมทานเพื่อสุขภาพมาใช้นะครับ แล้วก็ เป็นคนติดการออกกำลังกายทานยาลดน้ำหนักไม่ทำอะไร ผมว่า ลองเปลี่ยนพฤติกรรมการทานก่อนเนาะเริ่มต้น พันนี้ค่อยๆสร้างทรงหุ่นอุดมคติของเธอนะครับผ่านพฤติกรรมการทานให้สุขภาพที่ดีนะครับผมโอเค นะพันนี้ค่อนข้างพอใจนะน้องขึ้นมหาลัยปีหนึ่งด้วยเนาะแล้วก็ น้องปาโมดนะครับตอนนี้ก็น่าจะอยู่ม.ปลายแล้วโอเค เฮ้ยพันนีมีความรักเว้ย พันนีและพานุเดชนะครับได้พบกันนะครับมอบดอกไม้พานุเดชกับออกเดทแล้วก็ ดูถูกแล้วก็ต่อยหน้า <laughs> อะไรวะเนี่ยทำไมมีต่อยหน้าเลยวะ งั้นลองดูกับลองคุยกับพานุเดชสักหน่อยนะครับผมพันนีและพานุเดชตกหลุมรักอยากแต่งงานนะครับ ชอบพอกันนะครับแล้วก็อยากจะแต่งงานเนาะ ลองดูสักหน่อยนะครับว่าเขาจะไปด้วยกันถึงไหนนะครับผม พันนีกับพานุเดชนะครับก็ได้ แต่งงานกันเรียบร้อยแล้วโอเคแล้วก็เสียเงินไป 2,460 นะโดยประมาณ โอเคพานุเดชน่าจะมีงานทำแล้วนะครับอายุ25เนาะ แหมเล่นเด็กเลยนะเราห่างกัน5ปีเลยนะ <laughs> แจ่มเหมือนกันนี่ว่าเราอะเอ้ย เกิดอะไรขึ้น อยู่ขั้นเยาวชนแล้วนะครับปาโมด พาเพื่อนร่วมชั้นนะครับกลับบ้านกับเขาด้วยนะครับ บอกเพื่อนร่วมชั้นของปาโมดนะครับให้ไปพ้นทางนะครับ ฮะไปให้พ้นทางเหรอ ยินดีต้อนรับนะครับเพื่อนของ ปาโมดอย่างอบอุ่นนะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับ เนาะ วันนี้นะลื่นลมกับเพื่อนๆนะครับร่วมชั้นของเขานะครับได้มีความสุขกับเพื่อนๆเนาะอย่าไปไล่เลย เดี๋ยวเขาก็คิดว่าเอ้ยรักพี่รักน้องไม่เท่ากันนะครับ โอเคปาโมดนะครับถึงวัยที่เข้ามหาลัยแล้วนะครับก็ ไปมหาลัยรัฐแล้วกันนะครับเนาะเพราะคุณแม่กับคุณพ่อก็หาเงินไม่ไหว <laughs> มีคณิตศาสตร์เคมีแล้วก็วิศวกรรมโยธานะครับ คณิตศาสตร์นะคณิตศาสตร์เคมีวิศวกรรมโยธานะ เราผมว่านะไป คณิตศาสตร์ไป ปราโมทเลือกสาขาหลักคณิตศาสตร์นะครับหวังว่าจะพัฒนาได้ดีในอนาคตเนาะ เกิดจบการศึกษานะครับพันนีจบการศึกษามหาลัยนะครับสามารถ เลือกแวดวงอุตสาหกรรมที่จะเข้าร่วมได้นะครับ เข้าการศึกษารับการศึกษาต่อใช่ไหม อ๋อได้เลือกการศึกษานะครับหวังว่าจะไม่มีปัญหาในการหางานนะครับตอนนี้พันนีก็อายุ22แล้วนะครับโอเค อันนี้เป็นโฆษณานะผมก็ขอไม่ดูนะครับ ไปกันเรื่อยๆนะครับ เริ่มเป็นหนุ่มแล้วแล้วก็ตัวละครหลักเราก็อายุปาไป57แล้วนะครับเพื่อนๆพันนี้นะครับพบงานใหม่แล้วนะครับเป็น งานการสอนนะครับ โอ้ก็ ลองดูครับผม ลองดูไอ้จุ๊บๆนะ โอเคตอนนี้ก็หาเงินได้เก่งมากๆแล้วนะครับคุณพ่อกับคุณแม่หาเงินเก่งมากนะ พันนี้นะครับดูเหมือนว่าจะป่วยเป็น โรคอะไรสักอย่างเนาะเพราะว่าก็ยังไม่แก้ให้ผมสักทีเลยนะเรื่องแปลภาษา ก็ปรึกษาแพทย์นะครับต้องปรึกษาแพทย์เนาะ โอเค ไปกันต่อนะครับเฮ้ยปาโม19แล้วว่าเพื่อนๆแล้วก็ใช้เงินเก่งมาก <laughs> ใช้เงินโคตรเก่งเลย พัทธิดานะครับถึงวัยเกษียณแล้วนะครับ โอเค60แล้ว พระธิดานี่คือแบบว่าน่ารักมากนะครับเขาจะนี่นะ พันนีพันเดชรู้สึกว่าตอนนี้เป็นเวลาดีที่จะมีลูกนะครับอ่ะมีเลยแล้วกันโอเคอ่ะค่าใช้จ่ายนะครับ ปลดล็อกแผนที่เมืองนะครับสามารถใช้ทรัพย์สินได้เฮ้ย ของใหม่วะอันนี้ของใหม่เพื่อนๆพันนีคลอดลูกสำเร็จนะครับเธอมีความสุขมากนะครับสุขภาพโอ้โหค่อนข้างจะโอ้ยต่ำเตี้ยเลี่ยดินอาจจะตายได้ง่ายๆเลยนะเนี่ยอุ้ยตายห่า แต่เธอมีความสุขมากเลยนะ โอเคครับเดี๋ยวก็เราก็มา tutorial นะครับที่เขาสอนเรานะครับ นี่คือเมืองที่ครอบครัวของคุณอาศัยอยู่นะครับ แล้วก็นี่คือที่พักอาศัย โอเคแตะหนึ่งครั้งคุณสามารถมอบหมายสมาชิกครอบครัวไปยังที่พักได้ ทราบไว้ว่าสมาชิกในครอบครัวของคุณนะครับจะได้รับมอบหมายที่พักที่มีค่าความสุขลดลงนะครับ ที่พักแออัดนะครับจะทำให้มีความสุขของสมาชิกในครอบครัวลดลงนะครับ มอบหมายสมาชิกในครอบครัวให้ ไปยังที่พักนะ กด <laughs> เดี๋ยวนะน้องเป็นคนไร้บ้านเหรอทำได้ดีมากคุณสามารถใช้ที่พักที่ เพียบพร้อมนะครับที่มีสมาชิกในครอบครัวได้มากขึ้นนะครับคุณยังสามารถ ซื้ออาคารพาณิชย์นะแล้วก็มีธุรกิจครอบครัวได้และมอบหมายงานสมาชิกครอบครัวได้นะครับโอ้เพลิดเพลินไปกับเกมของคุณเลย โอเคเดี๋ยวเราเอาเราแอดไปแล้วเหรออ๋อโอ้โหครอบครัวเราใหญ่มากนะครับ โอ้โหแออัดมากนะอัปเกรด 20,000 เนาะนี่มี 16,000 อ่ะตายห่า โอเคอยู่อย่างแออัดไปก่อนนะเพราะว่า อันนี้คืออะไรครับ ร้านอาหารขนาดเล็ก 16,000 เนาะ คือถ้าเราซื้อมันจะไม่เหลือเงินเลยนะ โอเคเรากลับหากคุณต้องการเวลาเพิ่มเติมคุณสามารถหยุดเกมของคุณได้ทุกเมื่อ อ๋อ ตั้งชื่อนะครับชื่อ ณัฐพลไหม ชื่อณัฐพลนะครับ เรียกง่ายด้วยนะ โอเคโฆษณาข้ามครับ24 29 60กับ61วัยเกษียณแล้วพักผ่อนกันแล้วนะคุณพ่อกับคุณแม่เนาะ ก็จะได้เงินในวัยเกษียณก็ส่วนหนึ่งนะครับ ไม่มากไม่น้อยเนาะเฮ้ยป่าโมด ประสบอุบัติเหตุกับ ดาริกา ยอมรับความผิดพลาดอย่างตรงไปตรงมาพยายามหาหนทางเยาะเย้ยแซงทำเป็นไรเดียงสา ยอมรับความผิดพลาดนะครับเราเป็นลูกผู้ชายนะครับปาโมดตกหลุมรักกันอยากแต่งงานฮะฮะ ฮะอย่างรวดเร็วเลยอ่ะไปจัดไป ชอบกัน ก็จัดเลย <laughs> ชอบกันก็จัดเลยนะ โอเคปาโมดจบการศึกษานะครับมหาลัยสามารถเลือกแวดวงอุตสาหกรรมได้นะครับเป็นการออกแบบเกมครับ <laughs> ปาโมดได้เลือกการออกแบบเกมหวังว่าจะไม่มีปัญหาในการทำงานนะครับ ยังไม่มีประสบการณ์นะครับก็ความเชี่ยวชาญจะเป็นศูนย์เนาะส่วนความสุขนี่คือเต็มร้อยเลย ผู้ชายก็ต้องเป็นเกมเมอร์ใช่ไหม เราก็อยากจะสร้างเกมของตัวเองใช่ไหมครับ อย่างน้อยก็มีส่วนร่วมในการสร้างก็ยังดีแม่ ณัฐพลนะครับชอบทำลายของเล่นของเขานะครับ บอกณัฐพลนะครับให้ห่วงแหนของเล่นนะ ณัฐพลนะครับสัญญาว่าจะรักและใส่ใจของเล่นในอนาคตของเขานะครับ นี่น้องทำเป็นยิ้มใส่แซงหรือเปล่า แน่ๆเลยใช่เพื่อนๆเชื่อไหมน้องณัฐพลน้อย4 ขวบ ปราโมทพบงานใหม่แล้วนะครับออกแบบเกมนักออกแบบเกมฝึกหัดนะครับเงินเดือน112ต่อวินาทีนะครับ โอกาส 79% นะไปลองดูเผื่อได้ ปราโมทได้งานใหม่เยี่ยม สุดยอด เอาละครับตอนนี้ครอบครัวนะก็จะมีอยู่ แบ่งมาเป็น3ครอบครัวนะครับ อยากมีลูกนะครับอ่ะมีเลยครับผมแบบเป็นอะไรที่แบบปั๊บก็ให้กดเลย อะไรวะผู้หญิงครอบครัวนี้คือเขาไม่ค่อยแข็งแรงกันนะ <laughs> เพื่อนๆดูนะเพื่อนๆว่าจะผมพูดเล่นนะเอ้ยเดี๋ยวอ๋อตั้งชื่อลูกนะครับปาโมดและดาริกานะครับ จะตั้งชื่อลูกของพวกเขานะครับชื่อจิรัชยาเหรอ วรรณพรครับ ตั้งชื่อง่ายๆนะโอเค ก็ครอบครัวทั้งหมดนะครับตอนนี้มีอยู่แยกออกมาเป็น3ครอบครัวใหญ่นะครับ ฮะมีอีกเหรอ น่าจะอย่าพึ่งดีกว่านะเพื่อนๆนะ สมาชิกในครอบครัวนะครับเรามีความสุขน้อยลงนะครับเนื่องจากที่อยู่อาศัยแออัดนะครับ แล้วก็หรือไร้ที่อยู่นะครับนำสมาชิกครอบครัวนะครับออกจากบ้านโดยอัตโนมัติ ปรับจำนวนสมาชิกครอบครัวด้วยตนเองอ่ะออโต้ไว้ก่อนนะเพราะว่าผมก็ไม่รู้ ณัฐพลนะครับถึงวัยที่เข้าเรียนประถมศึกษาแล้วนะครับตอนนี้ก็การเงินไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็แนะนำให้เป็นการศึกษาประถมของรัฐก่อนนะครับ เกมบอร์ดนักวิทย์แล้วก็เชียร์ลีดเดอร์ไม่เข้าร่วมมาเป็นวิทยาศาสตร์เนาะเพราะว่าคุณแม่ของเขาก็เป็นนักวิทย์นะ เข้าร่วมสำนักงานวิทยาศาสตร์ได้อย่างสะดวกและเพื่อนร่วมคลับก็ต้อนรับเขาด้วยนะครับมีค่าเสน่ห์ดีมากเลยนะ โอเคอันนี้เมื่อกี้เป็นโฆษณานะครับก็ต้องข้ามไปนะเพื่อนนะ โอเคเดี๋ยวเราจะ แข็งแกร่งณัฐพลกำลังถูกคุกคามโดยนักเลงข้างถนนนะครับ โหโจมตีอันธพาลโอกาสชนะ 95% เลยเหรอ ซัดเลย ปราบอันธพาลเรียบร้อยครับชนะด้วยผมจะบอกให้ เฮ้ยณัฐพลโคตรโหด น้อง6 ขวบน้องเก่งด้วยอ่ะ น้องแค่6-7 ขวบเองนะ น้องซัดแล้ว ไม่ธรรมดานะเพื่อนนะ ณัฐพลนะครับต้องการจัดการทดลองวิทยาศาสตร์ในการแสดง เอาอะไรดีนะ ทำลูกโป่งอากาศร้อนสังเกตการเจริญเติบโตของพืช สร้างการปะทุของภูเขาไฟอ่ะลองเป็นภูเขาไฟนะครับ ผสมโซดาและน้ำส้มสายชูนะครับเพื่อสร้าง การปะทุของภูเขาไฟที่น่าตื่นเต้นนะครับแล้วก็ชนะการแข่งขันนะครับความฉลาดเสน่ห์และความสุขก็เพิ่มขึ้นนะเพื่อนนะโอเคไปกันต่อนะครับ เนี่ยผมว่านะเดี๋ยวเรามาดูบ้านกันนะครับตอนนี้ อ่ะ โอ้ 65,000 คือกดโฆษณา2อันได้เลยเหรอ นี่ผมว่าเกมนี้สามารถเล่นไปได้ไกลมากๆเลยนะเดี๋ยวผมจะคอยอัปเดตนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบนะครับก็สามารถคุยกันเล่นด้วยกันโหลดมาเล่นด้วยกันแล้วก็คอมเมนต์ได้นะครับ ผมอยากเล่นเกมนี้ไปไกลๆเลยนะ โอเค ตอนนี้ครอบครัวก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรมากมายนะครับก็ พานุเดชนะครับหวังว่าได้เรียนรู้สูตรใหม่ๆนะครับเป็นผู้ช่วยเชฟเหรอโอ้ผมไม่ได้ดูด้วยนะเขาทำงานอะไร สำรวจอาหารจีนนะครับเริ่มทานอาหารฝรั่งเศสค้นพบอาหารสเปนเพื่อนๆว่าที่ไหนดีแผ่นดินใหญ่ไหมไปจีนกันเลย พานุเดชนะครับร่วมองค์ประกอบอาหารจีนนะครับ ไว้ในเมนูใหม่ของเขานะครับซึ่งเป็น ที่ชื่นชอบของลูกค้านะครับได้ความเชี่ยวชาญเพิ่มมา2แล้วก็เสน่ห์เพิ่มมา2นะครับ เยี่ยมเลย ถือว่างานราบรื่นนะครับเพื่อนๆนี่คุณปู่กลายเป็นคุณปู่กับคุณย่าไปแล้วนะตัวหลักเรา บาสเกตบอลเพื่อนบ้านข้างๆนะครับต้องการเชิญเราไปแข่งขันบาสเกตบอลครอบครัวนะครับ เลือกสมาชิกครอบครัวปฏิเสธแล้วก็เยาะเย้ยเพื่อนบ้านนะครับก็ ไม่ครับไม่ไป เพื่อนบ้านไม่พอใจนะครับคิดว่าเราไม่ให้ความเคารพนะครับช่างมันครับ เฮ้ย ช่างมันสิ โปรโมชั่นนะครับมีประสบการณ์ในการทำงานมากมายนะครับได้รับการเลื่อนตำแหน่งนะครับจากการสอนนะครับเป็นครูฝึกหัดนะครับว้าว โอ้ยน้องพันนีสุดยอดเลยตอนนี้จะเป็นพี่พันนีแล้วนะครับอายุนำผมไปแล้ว มาละณัฐพลนะครับ ตัดสินใจนะครับจัดปาร์ตี้นะครับวิทยาศาสตร์นะครับ ไปแคมป์ในป่าครับผม ไม่ได้รับ <laughs> อนุมัติก็มันไม่ได้เข้าอะไรกันนะเนาะแต่ก็ผมก็อยากจะมีอะไรที่มันโดดเด่นและมันแปลกๆแบบ ไปทดลองวิทย์อะไรในแบบในป่าบ้างนะเพื่อนๆคิดแบบเดียวกับผมไหม คือแบบว่าเปลี่ยนบรรยากาศไงเพื่อนๆแบบเอาธรรมชาติในการแบบ มองธรรมชาติบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยเนาะโรงเรียนประถมนะครับวรรณพรนะครับ ถึงวัยที่เข้าโรงเรียนประถมศึกษาแล้วนะครับก็เข้าของรัฐนะครับ สำนักงานทำอาหารนะครับสำนักงานวิทย์แล้วก็ไม่ร่วมโอเคไปทำอาหารเนาะ เข้าร่วมสำนักงานทำอาหารนะครับทำได้อย่างสะดวกและเพื่อนร่วมขับนะครับต้อนรับเขานะ เขามีความสุขแล้วพานุเดชนะครับมีประสบการณ์ในการทำงานมากมายนะครับเพิ่งได้รับการตำแหน่งนะครับ เพิ่งได้รับการเลื่อนตำแหน่งนะเป็นผู้ช่วยเชฟจากผู้ช่วยเชฟนะครับเป็นพ่อครัวนะครับก็ได้เงินเพิ่มขึ้น75ต่อวินาทีเนาะ โอเคถือว่าเขาดีใจด้วยนะเพื่อนนะ เดี๋ยวนะผมขอดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับเดี๋ยว อัปเกรดบ้านในราคา 20,000 อ่ะผมกดเลย โอ้ยขนลุกเลยว่ะเพราะว่าผมมี 22,000 นะผมกด คนไร้บ้าน3คนเลยเหรอน่าสงสารจังวะเดี๋ยวนะ โอเคยัดเข้าไป6 7 8เฮ้ย เอ้ยผมยอมเสีย 20,000 เพื่อให้ลูกหลานเข้ามาอยู่ด้วยกันนะครับเดี๋ยวเราจะเก็บเงินเพิ่มอีก 16,000 นะครับไปอยู่ร้านอาหารขนาดเล็กนะเพื่อเปิดร้านอาหารแล้วก็ ทำกิจการกันต่อไปนะครับกรุณารับเลี้ยงฉันเหรอ เจ้าของพานุเดชนะครับได้รับเมนูใหม่นะครับ เฮ้ยหัวหอมและแมลงสาบอะไรวะน่ะ ดูข้อที่3นี่เพื่อนๆข้อ1นะครับใช้แตงกวาและเนื้อวัวเป็นส่วนผสมนะครับข้อ2ใช้ไข่ไก่และมะเขือเทศเป็นส่วนผสม ข้อ3นะครับหัวหอมและแมลงสาบบ้าบอ อย่าเปิดพิสดารนะเพื่อนๆนะเอาเป็นแตงกวากับเนื้อวัวไหมน่าจะอร่อย ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากและได้เงินเดือนเพิ่มเติมนะครับความเชี่ยวชาญสุขภาพเสน่ห์ความสุขเพิ่มขึ้นนะ เกมนี้นะครับเป็นเกมที่แบบว่า ดูการใช้ชีวิตนะเพื่อนๆนะเพื่อนๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากดูอะไรเพลินๆนะครับแล้วก็แบบ ทำงานไปด้วยหรือไม่ก็อะไรสักอย่างอ่ะคือแบบทำกิจกรรมอะไรบางอย่างแล้วก็แบบ ฟังผมพูดเพลินๆก็ได้นะมันเป็นเกี่ยวกับการใช้ชีวิตนะเพื่อนๆนะโอเคเดี๋ยวเรามาเข้าเล่นเกมกันต่อนะครับณัฐพลนะครับถึงวัยที่เข้าเรียนในระดับม.ต้นแล้ว โอเคไปโรงเรียนรัฐนะครับเพราะว่า เงินในครอบครัวไม่ค่อยมีเนาะ เพราะว่าไปขยายบ้านนะครับรีโนเวทขยายบ้านให้มันใหญ่ขึ้นให้แบบ เขาอยู่ด้วยกันได้ทั้งหมดนะครับ ยังไม่อยากมีครับเพราะว่าบ้านหลังเล็กมากเนาะเดี๋ยวรอเงินมันเพิ่มพูนขึ้นมานิดนึง ข้ามโฆษณาครับ ไม่ดู โอเคเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวพอเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไปเจอกัน part หน้านะครับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจเกมนี้นะครับเกมนี้มีชื่อว่านะครับ Familylife นะครับถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับก็สามารถไปค้นหาได้ใน Play Store และ App Store เลยนะครับ แล้วก็ส่วนวันนี้นะครับวันนี้เป็น part ที่1เนาะแล้วก็เดี๋ยวจะเจอกันใน part ที่2นะครับแล้วก็ ส่วนวันนี้ ผมขอลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับถูกใจนะครับกดหัวใจกดติดตามมาไว้นะครับแล้วพบกัน part ที่2 part หน้านะแล้ววันนี้ขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ